สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็ถ่ายธรรมชาตินะคะ หาถ่ายธรรมชาติดอกไม้ธรรมชาตินะคะทุกคน ดูค่ะ สีม่วงสวยงามนะคะทุกคน มีเยอะมากอยู่ข้างในนะคะ หอมด้วย ไม่รู้ว่าหอมดอกอะไร ดอกสีเหลืองก็อยู่นี่ดอกนะคะ มีดอกเดียว แต่ดอกสีม่วงเยอะค่ะทุกคน เห็นไหมคะดอกหญ้านะคะ สวยมาก ดูดอกนี้กำลังออกนะคะทุกคน เยอะ สวยงาม นี่ยิ่งดอกนี้ยิ่งสวยนะคะทุกคน ดอกสีม่วงสวยมากเลย บุกป่าค่ะบุกป่า ถ่ายดอกไม้ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน สวยไหมคะ โอ้ย สีม่วงงาม ธรรมชาติ สีเหลืองดอกเล็กๆก็งามนะคะทุกคน หาถ่ายดอกไม้ธรรมชาตินะคะ ดูค่ะ ดอกพุน สวยมาก ว้าว สวย นี่ สวยไหมคะทุกคน สวยมากเลย ดอกสีม่วงก็อยู่ข้างล่างนะคะ สวยงาม เต็มต้นเลย อย่าบอกว่ามีผึ้งนะ โอ้มีผีเสื้อด้วย อันนี้เข้ามาถ่ายในป่า ไม่รู้ว่าป่าอะไรเขียวๆ ไม่กล้าไป ดูค่ะ สวยงาม ดอกสีเขียวก็สวย เอ้ย ดอกสีเขียวว่าสีม่วง ดูค่ะต้นนี้กำลังออกนะคะทุกคน เฮ้ย โอ้โห สวย อลังการงานสร้างนะคะ นี่ดอกนี้กำลังออก ไม่รู้เป็น ดอกเขาจะเป็นไงนะคะ พาชมดอกไม้ป่าค่ะทุกคน ดูค่ะ ดอกสีเหลืองเล็กๆนี่ก็สวย นี่คือธรรมชาติ ดูค่ะ ดอกสีม่วงสวยมาก กำทางกลับบ้านนะคะ ต้นพุนทั้งนั้นนะคะ ดอกขาวๆ หอมเย็นปวดหัว ดูค่ะ มีแต่ต้นพุนนะคะ ดอกช่วงนี้ดอก ออกดอกค่ะ ดูค่ะ มีแต่ต้นพุน เดี๋ยวดูปีนี้ว่าจะติดลูกดกไหม นี่ก็ <laughs> BM เรานะคะ <laughs> ดูค่ะ ให้ขาวไปหมดเลย <laughs> อันนี้ก็ BM เรานะคะ เราก็จะ ใช้ BM เราเป็น ยานพาหนะนะคะ เราก็ถ่าย สวยๆ ธรรมชาติค่ะพี่น้อง ดูค่ะ ดอกสีม่วง ข้างทางตรงนี้เยอะ ทั้งสีเหลืองสีม่วง เยอะมาก สวยงาม นี่ก็ ต้นพุน ไปไปไป อากาศดีค่ะพี่น้อง 15 องศาแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า เขาเรียกอะไรอะ อุณหภูมิก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะทุกคน ดูค่ะมีแต่ดอกพุนให้ขาวไปหมดเลย สวยงามมาก ไปค่ะ ปั่นชม ธรรมชาติชมดอกไม้ขาวๆสวยๆนะคะทุกคน บรรยากาศดี ไม่ต้องรีบกลับบ้าน พาพี่น้องย่าง เดินชมดอกไม้ค่ะทุกคน เดินชมดอกไม้ ดูดอกสีขาวค่ะทุกคน สีขาวนี่ก็สวย สวยมากเลย ทั้งสีเหลืองก็สวยค่ะ มีกี่แฉก มี8แฉก สีขาวมี7 8 7 ทุกคน งวดนี้ <laughs> คอหวยต้องมาแล้วนะคะเนี่ย <laughs> 87 87 คอหวยต้องมาแล้วค่ะทุกคน ดูค่ะ ดอกสีเหลืองเล็กๆเยอะมากเลย ค่อยชอบอ่ะ ค่อยชอบหน้าร้อน เมืองนอก ดอกหญ้าสวยงาม ดูค่ะ สวยมาก โอ้ยพี่น้อง ไม้ด่างค่ะ มาเอาเด้อ นี่งามๆ <laughs> นี่ เหมือนบอนเลย เหมือนบอนสีบ้านเราอะ ดูค่ะ ไม้ด่างเด้อ มันด่างธรรมชาติเด้อค่ะนี่ มาเอา มาเอา พุ่น มีหลายกออยู่ เดินชมธรรมชาติ เดินชมดอกไม้สวยๆ ดอกเล็กๆ เหลืองๆนะคะ ดูค่ะ ดอกสีม่วง สวยไหมพี่น้อง โอ้ สวยมาก อลังการงานสร้างนะคะ ดูค่ะ โอ้ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ท้องฟ้าสดใส ดอกไม้สวยงาม ดูค่ะ ให้เหลืองเต็มไปหมดเลย ยิ่งโน่นยิ่งเยอะค่ะทุกคน โอ้ เยอะ ดูค่ะ ดูค่ะ ดูดอกพุนให้ขาวไปหมดเลยทุกคน แต่ว่าพอเข้าหน้าร้อน เอาจริงๆ เข้าหน้าร้อนมันก็เข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันรกค่ะทุกคน พอหน้าร้อนก็หญ้าก็ขึ้น มันก็รกเต็มไปหมดเลยค่ะ ดูต้นไอ้นี้ ต้นไอ้นี่เหมือนสะเดาป่านะ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่สะเดาเมืองนอก คนละอย่างค่ะทุกคน ดูค่ะ อันนี้ดอกสีม่วง งามมากค่ะทุกคน พุ่น โอ้ย พุ่นนะพี่น้อง ลำใหญ่ๆ เครื่องบิน เห็นบ่ จักว่าเห็นบ่ หน้ามืด <laughs> เบิ่งค่ะพี่น้อง ข่อยดำมากมากพี่น้อง งามคักงามแน่ โอ้ย อยู่กับดงดอกไม้นะคะทุกคน ดอกไม้ธรรมชาติค่ะ เมืองนอกมีทุกประเทศนะคะทุกคน เมืองนอกมีทุกประเทศค่ะ ดูค่ะ สวยงามจริงๆเลย อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ เบิ่งตุ่มพุ่นพุ่นพี่น้อง ปาด ปาดมีฮอยคนย่างลงไปด้วยนี่ โอ้ย สิมาเก็บนี่ดอก หาดูไว้ก่อน นี่ มีทางลงไป น้ำเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะทุกคน เบิ่งค่ะพี่น้อง ปาด ธรรมชาติ ดงดอกไม้ค่ะทุกคน สวยงาม ให้เหลืองไปหมดเลยค่ะ ดูค่ะป่าไม้นะคะทุกคน บรรยากาศ สวยงามค่ะ เหลือง สวย ดงดอกหญ้านะคะทุกคน แต่มันดอกมันสวยมากเลยทุกคน ไม่ต้องไปหาดูที่ไหนนะคะเนี่ย ไม่ต้องเสียเงิน ธรรมชาติค่ะ เยอะมาก เป็นดงเลยนะคะทุกคน เขาก็จะขึ้นทุกปี มันก็จะสวยงามค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ ให้เหลืองไปหมดเลย อุ้ยบรรยากาศดีพี่น้อง ขอแค่นี้แหละ ไม่ต้องร้อนกว่านี้ แล้วก็ไม่ต้องหนาวกว่านี้ เอาแค่นี้แหละ โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Subscribe ฝากดูให้จบด้วยนะคะ ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ Thank you to everyone.